Key สำคัญคือหากคุณต้องการจะเทรดเพื่อจับเงินล้านนะ คุณต้องมีระบบครับ ระบบที่ชัดเจนและควบคุมอารมณ์ให้ได้ ทุกอย่างมีเหตุและมีผล ทุกอย่างมีระบบของมัน โอเคไหม ทุกอย่างมีระบบ ทุกอย่างมันมีสัญญาณของมัน ทุกอย่างมันมี คือถ้าเกิดเราจะเทรดให้ยั่งยืนนะครับ ต้องมี trade setup ใช้คำง่ายๆเนาะ เราจะเข้าเทรดเมื่อ นี่คือคำว่าระบบ คือเราจะเข้าเทรดเมื่อจุดจุดจุด ยกตัวอย่างในนี้นะ คนใหม่มาใช่ไหมโอเค อ่ะ เพิ่มเงื่อนไขหนึ่งเราจะเข้าเทรด buy เมื่อหนึ่งราคายก high ยก low นี่คือ trade setup คุณต้องเขียนแบบนี้ แล้วคุณต้องเข้าตามนี้ สอง เมื่อราคาลงมาหา demand เห็นไหมเออสามเมื่อราคาทำพฤติกรรมทอง อ่า ราคายก high ยก low ติ๊กถูก ลงมาหา demand ติ๊กถูก ทำพฤติกรรมทองติ๊กถูก เปิด position buy now ได้เลย แบบเนี้ยเรียกว่าระบบ คุณมีหรือยัง ทุกวันนี้คุณเทรดแบบมีระบบแบบนี้ไหม เวลาทุกวันนี้เวลาผมจะเทรดผมก็ดู trade setup เนี่ย โอเค ราคาทำเงื่อนไขข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฮ้ยครบแล้ว อ่ะ จัดไป sig buy limit ราคาทำเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบแล้ว จัดไป sell limit เนี่ยครับ ถ้าอยากได้ละเอียดก็ไปเรียนนะครับ คอร์สฟรีที่ผมทำแจกมีระบบนี้สอนเยอะมาก